New Toyota Camry สองจุดศูนย์จี คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า หน่วยงานประวัติศูนย์ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปรับราคาลงมาจาก เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มรับประกันนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะคะ ช่วงล่างแยกอิสระแบบปีกนกภายในเป็นเบาะ soft touch นั่งสบายๆเลย ใครกำลังมองหา เก๋งสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆนะคะ มาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่สองนะคะ ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ รับประกันรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กลับสีก็ไม่เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอน มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะและที่สำคัญมีรับประกันหลังการขายนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ซ่อมศูนย์กันไปเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆนะคะ มาพบกับรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารคันนี้ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เคยนำไปรีวิวแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แต่ตอนนี้ปรับราคาลงมาพามาอัปเดตราคาเพิ่มเติมให้พี่ๆกันเลยนะคะ กับ New Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะ ราคาเดิม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ปรับราคาลงมาเหลืออยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ว้าว ราคาว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ เช็คศูนย์ได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งพรีเมียม รถเก๋งสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะคะ สองจุดศูนย์ จี คันนี้ตักบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างนะภายนอกภายในสภาพตัวรถนะคะ ว่าสวยน้องๆป้ายแดงขนาดไหนนะคะ มาในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะคะกันชนด้านหน้าของเขาตัวนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทานะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ เครื่อง สองพัน ตัวเบนซินนั่นเองนะคะ มาในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ มี Daytime แอล อี ดี มาให้ครบนะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้แบบหน่วงเวลามาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ เป็น New นะ New Camry นะคะ เรียบร้อย มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ให้ดูเลยเหลี่ยมสันคมของตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ แสงไฟจากด้านบนอาจจะสะท้อนสักนิดนึงนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจน กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ที่ข้างกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ การันตีได้เลยนะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ที่จับประตูนะคะ เป็นสีโครเมียม คนละสีกับตัวรถนะคะ บอดี้ สี่สิบห้า องศาให้เห็นกันเลยว่า การันตีนะ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ไล่มาในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะ ล้อแม็กของเขาแม็กเดิมจากโรงงาน เป็นสีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ได้ยางดันลอปมาด้วยนะ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดอกยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะในส่วนของด้านท้ายเป็นแยกอิสระนะคะ แบบ double wishbone นะคะ หรือว่าแยกอิสระแบบปีกนกนั่นเอง นั่งแล้วทำให้ช่วงล่างนะคะ การสั่นสะเทือนรู้สึกได้น้อย ห้องโดยสารเงียบนิ่มนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของบอดี้ด้านใน รุ่นนี้ได้ระบบกุญแจแบบ smart keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญมี blind spot monitor มาให้ด้วยนะคะ blind spot monitor อยู่ที่กระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้ช่วยอะไร ช่วยกันเตือนเวลาที่มีวัตถุหรือจับสัญญาณ จากสิ่งรอบข้างที่มาใกล้เราได้ให้เราระวัง ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถด้านข้างนะคะ ที่สามารถอาจจะแทรกขึ้นมาได้เนาะ บอดี้ด้านในของเขาเป็นสีดำ เบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ เรียบหรูดูดีนะ เบาะนิ่มๆนะคะ เรียกว่าเบาะ soft touch นั่นเอง หนังเขาจะดูนิ่มๆนะคะ นั่งแล้วสบายนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้ดีนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งกันเลย คอนโซลตรงกลางเป็นเกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อย เบรกมือไฟฟ้า เบรกมือออโต้มีมาให้ครบ หน้าจอทัชสกรีน พร้อมระบบ แอร์ดิจิตอลออโต้แบบแยกอิสระนะคะ สองฝั่งนะ ตัวนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อย มีระบบนำทาง Navigator มาให้แล้วนะคะ กระจกตรงกลางตรงนี้ตัดแสงให้เรียบร้อยแล้วนะ คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ ตัดด้วย ลายไม้นะคะ เรียบหรูดูดีแบบนี้เลยนะ ออปชั่นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ พาดูตัวโครงสร้าง หัวน็อตด้านใน ไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรใดๆทั้งสิ้น แผ่นเพจเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมด ไม่มีร่องรอยการแกะการพ่นใหม่นะคะ ให้พาดูโครงสร้างกันแบบนี้เลยนะ ใครสนใจติดต่อหาตักได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้าสามห้าเก้า นะคะพี่ๆเบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แผงด้านข้างประตูถ่ายให้ดูกันแบบนี้ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะคะ บอดี้ของเขาไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะคะ ให้ดู ซีลด้านข้าง สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ ตรงนี้มียางซับเสียงทั้งหมดสองชั้นนะคะ ใน Camry ยางซับเสียงขอบประตูสองชั้น สปอนเม็ดอาร์คบล็อกเดิมจากโรงงานขึ้นชัดเจนนะ สีเดิมกันทั้งหมดนะคะ สีเดิมสีเดียวกันหมดเลย เหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปว่าเดิมจากโรงงานจะเป็นการชุบสีไม่ใช่การพ่นสีนะคะ สีจะเสมอกันทั้งหมดนะ พามาดูในส่วนของด้านหลังเบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้ไม่มีรอยขาดรอยแตกนะคะอ่าทรงนี้จะทำให้ดู slope นั่งสบายมากยิ่งขึ้น มีแอร์ที่ด้านหลังแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยว่าผู้โดยสารด้านหลังจะร้อนนะคะ นั่งแล้วห้องโดยสารเงียบ ช่วงล่างนิ่มนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ วิ่งสบายๆเลย โครงสร้างต่างๆ เดิมจากโรงงานตัวนี้ได้รับ มาตรฐานเป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างมาตรฐานนะ ม่านด้านข้างมี ม่านด้านหลังไฟฟ้า มีมาให้เรียบร้อยแล้วใน สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนิวตัวนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆกันเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาเลย คันนี้ราคาดีมากๆ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาในส่วนของด้านหลังไล่กันมาเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนทั้งหมด สี่ จุด กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะ กระจกด้านหลังกระจกเดิมจากโรงงาน ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายเขาจะเป็นสปริงแบบนี้ กดปุ๊บเขาจะเด้งเลยนะคะนี่ กดปุ๊บเขาจะเด้งเลยที่เปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านขวามือสุดนะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ การันตีได้เลยนะ ว่าไม่มีการชนการทำสีใดๆนะคะนี่ ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ มาร์คเดิมจากโรงงานนะคะนี่ โตโยต้าใช้แบรนด์นี้เลยนะคะ มาร์คเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ไล่เรียงกันมาเลยนะคะนะทั้งสองฝั่งนะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมไปใช้งานสักคันนะ Toyota Camry คันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ทางด้านในสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ให้ดู บอดี้ด้านใน ช่องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะคะ มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อย ตรงนี้เป็นช่วงช่วงเก็บยางอะไหล่นะ แม่ลงแม่แรงคู่มือมีมาให้ครบนะคะ แอ่งกระทะนะคะ ไม่มีร่องรอยของน้ำขังสนิมเกิดกรังนะคะ ตรงนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เครื่อง สองพัน นะคะ บอดี้ด้านในสวยๆเลยนะคะ นี่ให้ดูเลย ตัว สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะคะ โครงสร้างดีนะคะ ช่วงล่างดี ห้องโดยสารเงียบนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ บอดี้ของเขาทุกจุดนะเดิมจากโรงงาน กระจกเป็นออโต้มาให้รอบคันแล้วนะคะ กระจกเป็นออโต้มาให้รอบคัน หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะ ใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาดูได้เลยนะคะ สามารถพาช่างมาดูได้เลยนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะพ่อค้าแม่ขายพนักงานประจำข้าราชการมีเครดิตอนุมัติไวรับรถภายในหนึ่งชั่วโมงเลย ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่พามาดูฝั่งคนขับใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งพวงมาลัย multifunction พร้อมระบบ cruise control มีมาให้ ปุ่ม Engine Start สามารถเปิดท้ายได้จากคนขับ ฝาถังน้ำมันนะคะ Traction Control ปุ่มมีมาให้ครบเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ แผงประตูไม่มีแกะไม่มีขยับ สภาพสวยกริบนะสำหรับตัวนี้ตัว New สองจุดศูนย์ สามารถปรับเซตเบาะได้แล้วนะคะ กระจกเป็นออโต้ทั้งหมด สี่ บาน ออปชั่นคุ้มค่าคุ้มราคา ภายในเรียบหรูดูดีแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะ รถเก๋งนะคะ อยากได้เป็น Camry คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยสำหรับคันนี้นะ ได้รถสวยคัดเกรด A ต้องที่นี่เลยนะคะเพชรยนต์ที่สำคัญตักชอบตรงนี้มากนะคะ เป็นตัว wireless charger เป็นตัวชาร์จ แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่แบบไร้สายนะคะ เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคุ้มค่าคุ้มราคา แอร์ปรับเป็น dual zone มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ใบเป็นม่านถุงลมมาให้แล้วนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตักสตาร์ทเครื่องเราให้ดูเสียงเครื่องกัน ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ให้ดูเลยไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ระบบด้านในใช้งานได้ปกติทุกจุดนะคะ ระบบไฟ ระบบแอร์ ระบบเกียร์ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน นะคะ สองพัน ซีซี นะ สี่สูบนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ตัวเครื่องนะ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ของ Toyota นั่นเองนะคะ พาดูกันเลยนะคะนี่ ตัวเครื่องนะคะ เสียงเงียบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินนะ ทางร้านมี service อะไรให้บ้างนะคะ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ก่อนรับรถนะ เช็คระบบของเหลวให้นะคะ และที่สำคัญแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ซ่อมศูนย์นะคะ หัวน็อตด้านใน ไม่มีแกะไม่มีขยับกันเลยนะคะ ไล่กันมาเลยนะ ตะเข็บด้านข้างนะคะ สีด้านข้างตัวนี้ได้โช้คฝากระโปรงหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วใน Camry ของเรานะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงาน ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้ขึ้นชัดเจน สติกเกอร์เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบนะ คันนี้บอดี้สวยๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงไม่มีย้วยไม่มีขาดนะ ไมล์แสนสามแล้วบอดี้ยังดีอยู่เลยนะคะรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะเช็คศูนย์ได้ตั้งแต่หนึ่งหมื่นกิโลแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านซ้ายหรือด้านขวานะหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะอยู่ครบเลยนะคะคลิปล็อกเดิมหมุดเดิมจากโรงงานตัวนี้ ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะยี่ห้อแบรนด์ ของตัว ไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้ายใช้ยี่ห้อนี้ในการประกอบนะคะให้ดูเลยนะคานด้านหน้าไล่มาเรียงกันเลยนะคะแก้มซ้ายแก้มขวานะคะตรงนี้สภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะใครที่กำลังสนใจมองหารถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานสักคันคันนี้ตอบโจทย์นะ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นรายได้สองเท่าซื้อคนเดียวจบเลยนะคะพนักงานประจำมีเครดิตอนุมัติไวสามารถรับรถกลับภายในหนึ่งวันได้เลยสนใจรีบติดต่อกันมาได้นะคะก่อนจากกันไปวันนี้พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนที่ Toyota Camry คันนี้สวัสดี ค่ะ